สวัสดีครับ
ครับ
ผมชื่อแจ็คเล็กโพครับ
ผมชื่ออเลตแมนครับ
สวัสดีครับเอาไว้นะ สวัสดีครับ
ครับ
ผมชื่อโฟก
ผมชื่อฟอร์ดจะมาทำเกมแกะน้ำตาล
ใช่ ครับ
สวัสดีครับ
โฟก
ผมชื่อ แฮกเกอร์
อะไร โฟกฟอร์ด ตอนนี้เรา
แฮกเกอร์
โอเคมาแนะนำอุปกรณ์
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันก่อน ทำอะไรวันนี้
แกะน้ำตาล
แฮกเกอร์อยากทำ
แกะน้ำตาลเหมือน
สควิดเก
ใช
ม
่
อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
น้ำตา
1 น้ำตาล 2
ล เบกกิ้งโซดา
3
ตะหลิว
4 กระบวย
กระบว
กระบวง
ง
5
ที่ปั๊ม
ฝาเอาไว้มาเป็นแม่พิมพ์
ฝา ช้อน
ช้อน
แล้วก็ช้อนแล้วก็กระดาษซับมัน
แล้วก็กระดาษค่ะ
โอเค
มาเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ
ครับ เริ่มด้วยการเอากระบวยมา
กระบวย
แล้วก็ตักน้ำตาลใส่เลย
น้ำตาล
ตักน้ำตาลใส่2ช้อน
2 ช้อนครึ่ง
ครับ จะอีกนิดหน่อย โอเค
แล้วก็
ก็น่ะ
รอให้มันละลายนะครับ
แล้วก็เอาไป ตั้งไฟ
แล้วก็ รอให้มันละลายแล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดา
โอเคไป
คนเอาช้อนมาคน
เราไปทำกันเลย ต่อไปเราก็เอาน้ำตาลมาตั้งไฟเลย แต่ว่าเด็กๆต้องระวังนะคะ
โอ้
ตรงนี้ต้องมีผู้ใหญ่ดูแลด้วย
เปิดไฟ
ต้องเปิดไฟเบาๆ อ้าว ดับแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาขึ้นหน่อย เอาขึ้นหน่อยนิดนึง เอาขึ้นหน่อยนิดนึง เบาไฟ เอาขึ้นหน่อยนิดนึง พี่เอาขึ้นหน่อยนิดนึง ครับ เดี๋ยวอย่าไม่ต้องตั้งจุดแบบนั้น เอาขึ้นแบบนี้
ก็ปวดแขน
นะ เดี๋ยวอดทน อดทน นี่ไงละลายแล้ว ละลายแล้ว นี่ไงละลายแล้ว น้ำตาลกำลังละลายแล้ว ก็คนไปเรื่อยๆเลย โอเค
ร้อย
เดี๋ยวไปจับแบบนู้น เอาตั้งขึ้นหน่อย รอน้ำตาลละลาย นี่ไง เราต้องคนไปเรื่อยๆเล
ว้าวก็จะละลายแล้วนะครับทุกคน
ย ยกขึ้นนิดนึงครับพี่
ว้าวก็จะละลายแล้ว
นี่ไง
ก็จะละลายแล้ว
ยกขึ้นหน่อย ยกขึ้นนิดนึง ครับ นี่ไง น้ำตาลก็เปลี่ยนสีแล้ว
คนไปเรื่อยๆกว่าจะได้
พี่เอาตั้งตรงนี้ก็ได้ครับโอเค นี่ไง โอเค ตั้งแบบนั้นแหละ รอน้ำตาลละลายให้หมด ละลายหมดยัง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ตั้งไว้ก่อนนะพี่ คือผู้ช่วย โอเค
ละลายแล้วเหรอ
ละลายแล้ว
ไหนขอดูดิ
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยไปดูที่โต๊ะ
ขอได้
นี่ไง
โอ้
ตั้งไว้ก่อนพี่ ตั้งไว้ก่อนครับ ตั้งไว้บนนี้แหละ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราก็เอาเบกกิ้งโซดาใส่เลย
ไหน
ไปเราก็เอาเบกกิ้งโซดา
ใส่
เอาเบกกิ้งโซดาใส่เลยนิดหน่อย
โอ้
โอเค พอแล้ว เอาตั้งไว้นะ
ใกล้จะเป็นแล้ว
แล้วก็คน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  คนคนให้เข้ากัน ว้าว ฟูแล้ว ฟูแล้ว โอ้โห ฟูเยอะเลย โอเค
ค่ะ
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
เราไปทำที่โต๊ะ
ปิดไฟ ได้แล้ว อุ้ย เอามือออก เอามือออก no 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 เอาออก เอาออกเลย เอาช้อนออก จานออก
โอเค
แล้วเราก็ เทเลย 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 เบาๆ เอาหน้าออกมันร้อน
ว้าว
เอาออกมันร้อนครับ ออกก่อนมันร้อน
ใกล้จะหมดแล้วอ่ะ
โอเค
โอเค
เอา
ไปเตรียมมันนี้ด้วย
เดี๋ยวรอก่อนนะ อย่าพึ่ง
ต้องเตรียมมันนี้แล้ว
เราต้องบีบนี้เหรอ
เดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
เอ้ย
รอก่อน รอก่อน
น้องอย่าพึ่ง
โอเค
ส่วนนี่แหละอย่าพึ่งเนี่ย
ก็ เฮ้ย
รอก่อนเลย
เหมือนมันกินไม่ได้เลยอ่ะ
เหมือนน้ำตาลเราจะไหม้
อือฮึ
อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ รอเย็นก่อน ระหว่างนี้รอเย็นก่อน แต่ว่าจะทำอีกอันหนึ่งได้ไหม ไม่ได้แล้ว
หมด
หมด
ต้องทำใหม่
ใช่
โอ้ย
รอเย็นก่อน รอเย็นก่อนนะ ว้ายยังร้อนอยู่เลย อย่าเพิ่งทำ
เราต้องเอาน้ำมาใส่
ร้อน
อ่ะ
เดี๋ยวเราต้องรอก่อนไหนดูน้อง
ก็ได้
โอ้
นี่ของน้องกับของพี่ ของน้องกับของพี่อย่าเขย่า
จะเขย่า
ระหว่างนี้รอให้น้ำตาลเย็นสักนิดนึง อุ๊ย อุ๊ย ยังร้อนอยู่เลย
แม่มือเลยไหม
เดี๋ยว ต่อไปเราต้องเตรียมตะหลิว
เด้อ เอาหลิว
เอามาทำอะไรรู้ไหมคะตะหลิว
เอามาปั๊ม ให้มันแบนๆแล้วก็เอานี่มาปั๊ม
รอก่อนนะ อย่าพึ่ง ไหนดูได้แล้วของพี่ได้แล้ว
แล้วของฟอล่ะ
จะติดไหมกลัวติดอ่ะ
ไม่เป็นไร เหนียวอยู่
ทำแล้วก็อีกพอก่อนพอก่อน
ปั๊มเลย
นี่ไงปั๊มเลยพี่
อุ้ย
เย้ปั๊มเลย
อ่ะ
นี่ไง
เอาคือ เอาไม่ใช่ผิดทางแล้วเห็นไหม
เหรอ ด้านเนี้ยเหรอ
อ๋อใช่ต้องด้านนี
เย้
้
เรื่องของโฟกอะมาทำ
ของน้องได้แล้วปล่อยอย่าไปจับ
เฮ้ ย
มาของโฟก
เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะเหมือนสควิดจริงเลย
นี่ไงนี่ไง
เหมือนสควิดจริงเลย
อ้าว ของพี่ไม่ออกแล้วของพี่ไม่ออกแล้ว
นี่ไง
โอเคเป็นไหมไหนโชว์ดิอย่าเพิ่งแกะออกมาโชว์ดิยกกระดาษออกมา ยกกระดาษขึ้นมาโช่ว์เป็นแล้วแต่ว่าไม่สวยเท่าไหร่
นี
เพราะว่าเราคนน้ำตาลนานเกินไป
ใช่
ต่อไปก็รอมันแห้งนะคะรอแห้ง รอแห้งน้ำตาลถึงจะแข็งแล้วเราก็จะแกะออกมาอย่าเพิ่งไปบีบมัน
เป็นยังไงกันบ้าง
ไม่เป็นไรครับ
น้ำตาลไหม
ว่าจะกินใหม่
เย้
เอาใส่ไฟนานเกินเดี๋ยวต้องรอแห้งก่อนถึงจะแกะออกจากกระดาษได้
เฮ้ยอย่าพึ่งผม
ถ้าเป็นโฟกเลียเลยนะเนี่ย เอ้ยเอาอีกด้านหนึ่งก็ได้
ๆร้อนอยู่ไงโอ๊ยมันยังไม่เย็นรอก่อนสิ
ใช่
รอก่อนเย็นยัง
ร้อนอยู่
ร้อนอยู่
อุ้ย อุ้ยกว่าจะหายร้อน
อุ้ยก็จะแข็งแล้ว
ดูดูดู
เฮ้ย
มันแตกอ่ะมันเย็นก่อน
เอาออกได้แล้วไหมเอาออกเลยก็ได้นะ
ถ้าแตกนะ
อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับก็รอใช่รอให้แข็ง
ก็ทำใหม่เลย
อ๋อนี่ไงมันมีรูของมันอยู่
รอให้แข็ง
อ่ะรอมันแข็งรอมันจะจับอีกอ่ะ
ทำไมไม่เหมือนเลียด้านหลังอ่ะ
อืมไม่เหมือนหรอก
จะปิดฝาไหม
ก็จะได้เลีย
ไม่ปิดหรอก
แต่ขมแต่พวก
มันโคมนะ
อืม
ไหนดูเป็นไงโชว์หน่อย โหไม่ ของเราน้ำตาลไหมอ่ะ
ใช่
อืมขมมาก
เป็นไงประสบความสำเร็จไหม
ขม
ขมมากเลยอ่ะ
มันจะแกะ
ขมใช่ไหมฟอร์ด
แกะเลยแกะยังไง
แกะเลยแกะเลย
หุย
เฮ้ย
ของฟอร์ดมันเป็นร่องอยู่แล้วไงแต่ตรงนี้มันไม่เป็นร่องเลยมันเรามันแตกเอ้า
ไหนของโฟกอ่ะ
คือไงตายแล้วพวกอ่ะยิ่งมันไหม
โดนยิงแล้ว
เรือตาย
เอ้ยของฟอร์ดนี่เห็นไหม
เย้ ชนะ
ไหนดูน้องหันหน้ามา
เฮ้ยเนี่ย
หันหน้ามา
ชนะเฉย
อืม
หันหน้ามาหันหน้ามาให้ดูหน่อย
เฮ้ย
ว้าวของน้องฟอร์ด
ก็เลียแกะได้
ฟอร์ดเป็นร่องไง
เนี่ยโฟกอะเห็นไหม
แตกเลย
แต่ว่าโฟกไปหักมันก่อนใช่ไหม ขมเนาะมันต้องไม่ไหม้อ่ะ
ผมมาก
ต้องเอา
บ้าน
เฮ้ยฝัดจะกินแล้วนะ
กินเลย
เพราะว่าฝัดชนะ
ขม
อันนี้กินอันนี้ก่อนนี่ชิมอันนี้ก่อนดีไหม
ชิมก่อนชิมก่อน
อันเล็ก
ของเราผิดสูตรไปนิดนึง เพราะว่าน้ำตาลไหม้ เป็นไงบ้าง
ๆน้ำเรากินนะ
เอาสรุปแล้วปนุ้ยจะสรุปแล้วเกมนี้น้องฟอร์ดชนะพี่โฟกทำแต่
โดนยิง
โดนยิงแล้วไหนขอดูของน้องใหม่หน่อยเออของน้องสวย
ใช่ของฝอดสวยมาก
ของน้องสวยโอเคจบคลิปแล้วเราจะทำใหม่ไหมเราจะแก้ตัวใหม่ไหมบอกท่าน
เอาใหม่เอาใหม่
ทำไม
ผู้ชมผู้ติดตามหน่อย
เอาใหม่
โอเค
ก็บอดแกล้งนี
โอเค่อ่ะบ๊ายบายก่อนเราจะแก้ตัวกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบา ย ทำอีก